เรื่องครับเรื่องบัวสี่เหล่าครับสงสัยเหมือนกันครับ
อ่า
เห็นบางท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วมีสามเหล่าใช่ไหมครับแต่ว่าเรา
ใช่ใช่
ตอนที่ผมเรียนสมัยเด็กก็บอกว่าบัวมีสี่เหล่า
อ่า
ใช่ไหมตามลักษณะของปัญญาของแต่ละบุคคลนะ
อืม
เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องดูนี่ไงนี่ไงบัวสามเหล่าเห็นไหม <laughs> อยู่ต้องมาดูนะ ใต้น้ำนะ ปริ่มน้ำ นะแล้วก็พ้นน้ำ นะ พระองค์บอกเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวปุณฑลิก ดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น นะ ก็ต้องเข้าไปดูในพุทธวจนะเลยพระองค์ตรัสมีกี่เหล่าสามก็สามอย่าไปเติม <laughs> นะ